ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mini World Block Art นะครับผม ตอนนี้อยู่กับผม แอดโช นะครับ และในวันนี้เราจะมาสอนวิธีการล่ามังกรลาวากันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย Let's go ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ เราได้ทำการกำจัดมังกรดำไป และมังกรดำเนี่ยก็จะทิ้งไข่เอาไว้ที่รังของเขาแบบนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ จะมีคำอธิบาย คำอธิบายนะครับ เสียงแผ่วเบา ข้าคือเทพแห่งแกนโลกที่ถูกผนึก โปรดปลดผนึกเพื่อให้แกนโลกสงบขึ้น แต่ลาวาเนี่ยสามารถคราฟได้ด้วยผลึกชีวิตและผลึกหิน ผลึกชีวิตนะครับ เชื้อไฟบวกอื่นๆ ผลึกหิน ก้อนขยไนท์บวกอื่นๆ ถือแต่ลาวาด้วยมือแล้วคลิกที่ก้อนนี้ก็จะปลดผนึกได้ โอเคนะครับ สิ่งที่ต้องการก็คือแต่ลาวานั่นเอง ก็ตามคำอธิบายเลยนะครับ หากเราต้องการอัญเชิญมังกรลาวา เราต้องใช้แตรลาวานั่นเองนะครับ ซึ่งแตรลาวาเนี่ยต้องใช้ผลึกชีวิตและผลึกหินในการสร้างแตรลาวา ผลึกชีวิตนะครับ ใช้ข้าวสาลีหนึ่งมัด สิบ อัน และเชื้อไฟ สิบหก อัน และจานผลไม้อีกหนึ่งอันนะครับ ส่วนผลึกหินนะครับ ต้องใช้ก้อนหินแสง แปด อัน และก้อนพลอยฟ้า หนึ่ง อันนะครับผม ข้าวสาลีหนึ่งมัดหาได้จากไหนนะครับ หาได้จากข้าวสาลี ห้าสิบ อันนั่นเองเชื้อไฟหาได้จากแกนโลกเดี๋ยวจะพาไปหานะครับ และผลไม้จานหลักนะครับ ต้องหาผลไม้ป่าและแตงโมมาทำนั่นเอง ส่วนก้อนหินแสงนั้นสามารถหาได้จากแกนโลกเช่นเดียวกันนะครับ และก้อนพลอยฟ้านะครับ สามารถหาได้จากใต้ดิน ก็คือไคยาไนท์สิบเม็ดเท่ากับก้อนพลอยฟ้าหนึ่งอันนะครับ เราจะพาไปหาวัตถุดิบต่างๆให้ครบเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เริ่มที่ผลไม้ป่านะครับ ผลไม้ป่าหาได้ยังไง หาได้จากการที่เราตีใบไม้ต้นไม้นั่นเองนะครับ จะมีโอกาส drop ผลไม้ป่า ซึ่งต้องใช้ดวงเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่า drop ยากมาก หากเป็นในโหมดผจญภัย สามารถใช้ธนูยิงได้นะครับ แต่อันนี้ผมรีบเลยใช้ minigun เย้ drop แล้วนะครับ ค่อนข้างยากมากเลยทีเดียว และตอนนี้เราก็ได้ผลไม้ป่ามาแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ผลไม้ป่ามาแล้ว จากนั้นเราก็ทำการปลูกข้าวและแตงโม เพื่อนำไปคราฟเป็นจานผลไม้หลักและมัดข้าวสาลีนั่นเองนะครับ เวลาปลูกแตงโมนะครับ ต้องเว้นไว้หนึ่งช่องด้วย เพราะว่าผลของแตงโมจะออกมาข้างๆนั่นเอง เมื่อโตเต็มที่แล้ว เราก็ทำการเก็บเกี่ยวนะครับ และตอนนี้เราก็ได้แผ่นแตงโมมาแล้วและข้าวสาลี หลังจากนั้นเราก็นำแผ่นแตงโมผลไม้ป่าและจานไม้มาคราฟเป็นจานผลไม้ได้เลยนะครับ ส่วนข้าวสาลีก็เก็บให้ครบ ห้าสิบ อัน เพื่อนำมา craft เป็นข้าวสาลีหนึ่งมัดนะครับ เราต้องทำการเก็บข้าวสาลีทั้งหมด ห้าร้อย อันนะครับ เพื่อมาทำเป็นข้าวสาลี สิบ มัดนั่นเอง ส่วนเชื้อไฟนั้นสามารถหาได้จาก monster ที่แกนโลกนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราก็เข้าแกนโลกกันไปได้เลย และเมื่อเราทำการฆ่า monster แล้วนะครับ ก็จะได้เชื้อไฟมาแบบนี้ หลังจากที่เราได้ข้าวสาลี สิบ มัด เชื้อไฟ สิบหก อัน และจานผลไม้แล้ว เราก็สามารถ craft เป็นผลึกชีวิตได้เลยนะครับ และตอนนี้เราก็ได้ผลึกชีวิตแล้ว ต่อไปนะครับ ให้เราทำการลงไปที่ใต้ดิน จากนั้นนะครับ หาบล็อกที่เป็นสีฟ้าแบบนี้ เมื่อเราขุดแล้วนะครับ จะได้ไคยาไนท์มา ก็นำไคยาไนท์นะครับ ไปประกอบเป็นก้อนพลอยฟ้านั่นเอง ส่วนก้อนหินแสงนะครับ ให้ทำการหาที่แกนโลกนะครับผม เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ จะมีบล็อกที่เป็นแสงๆแบบนี้นะครับ ก็ไปขุดเลย เราจะได้ผงหินแสงมานั่นเองนะครับ สามารถนำไป craft เป็นก้อนหินแสงได้ หลังจากที่เราได้ไคยาไนท์มาแล้ว สิบ เม็ดนะครับ ก็สามารถนำมา craft เป็นก้อนพลอยฟ้าได้ แบบนี้ ส่วนผงหินแสงนะครับ เราต้องใช้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ อัน เพราะว่ามันต้องการก้อนหินแสง แปด อันนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถ craft ผลึกหินได้แล้วนะครับ และเมื่อเราได้ผลึกหินและผลึกชีวิตแล้ว เราก็สามารถ craft เป็นแต่ลาวาได้แล้วนะครับผม เมื่อเราได้แต่ลาวาแล้ว เราก็ไปลุยกันเลย โอเคนะครับ เมื่อถึงแล้วก็นำแต่ลาวานะครับ ไปที่รังของมังกร และกดที่ไข่ได้เลยนะครับ แล้วบอสมังกรลาวาก็จะออกมาแบบนี้นะครับผม และเมื่อเราชนะบอสมังกรลาวาแล้วนะครับ ก็จะ drop เป็นไหนะครับ ด้านในจะมีกระดูกมังกรอยู่สามชิ้นนะครับผม และไข่ก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินม่วงแบบนี้นะครับ เป็นไข่ของมังกรโอลวนนั่นเอง จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปล่ามังกรลาวา สำหรับคลิปหน้านะครับ เราก็จะไปล่ามังกรโอลวนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ